ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราเข้าไปอยู่กับเกม ไลฟ์เพย์กันอีกแล้วนะคะ โอเค อันนี้เราก็จะไปปราสาท วี ไอ พี กันนะคะ ไปดูเรื่องราวของนางฟ้าในกรงนกนะคะ จะไม่เปิดเสียงขี้เกียจ เพราะว่าทุกคนจะไม่ได้ยินเสียงพี่ นางฟ้าในกรงนกครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสวนแห่งหนึ่ง ที่ทุกชีวิตอาศัยอยู่อย่างมีความสุข ที่พระเจ้ามอบความรักแก่ทุกคน แต่ตนเองกลับว้าเหวอยู่เสมอ ใครๆก็บอกว่าเราทุกคนต่างมีเนื้อคู่ที่ฟ้ากำหนด ทว่าฉันกลับไม่เคยรู้ว่าเนื้อคู่ของฉันคือใคร ท่ามกลางวันที่ไม่ต่างจากทุกวัน วันหนึ่งก็ได้พบกับนกน้อยน่ารักผู้โดดเดี่ยว เพราะเสียพ่อแม่ไป เธอคือนกผู้ผอมโฉม แต่เธอยังเยาว์วัยเกินจะควบคุมพลังพิเศษในปีกของตน จนกลายเป็นสร้างปัญหาให้บางครั้ง พระเจ้าจึงตัดสินใจให้เธอได้เติบโตในสวนแห่งปรักษาที่ไม่มีใครเข้าไปได้ จนกว่าเธอจะสามารถควบคุมพลังได้ สำหรับหญิงสาวกรงนกที่ปิดแน่นด้วยกุญแจทอง คือสถานที่ซึ่งควบคุ้มครองให้ปลอดภัยและกักขังเธอจากโลกกว้างที่จากโลกกว้างไปพร้อมกัน หญิงสาวผู้เติบโตเป็นสาวงาม ปรารถนาจะได้ออกไปจากกรงนก เออกรงนี้ พระเจ้ายินดีในพระเจ้ายินดีกับการเติบโตของเธอ แต่ก็รู้สึกเศร้าในเวลาเดียวกัน เมื่อหญิงสาวมีอายุครบ สิบเจ็ด ปี กุญแจของกรงนกนี้ กุญแจของกรงนี้ก็ถูกปลดออก เธอค่อยๆเดินออกไปยังโลกภายนอกและทันทีที่กางปีกกว้าง มีแสงจ้าส่องวาบพร้อมกับพลังพิเศษควบคุมไปทั่วสวน พลังมหาศาลนั้นทำให้ลิลลี่ในสวนบานสะพรั่งในพริบตา พระเจ้าทราบทันทีในวินาทีนั้น ว่าเนื้อคู่ที่ตนเฝ้ารอมานานคือหญิงสาวคนนี้ที่เคยเป็นนกในกรงนั่นเอง และนางฟ้าและพระเจ้าที่ได้พบกัน ราวกับราวพรหมลิราวกับพรหมลิขิต ก็ช่วยกันดูแลสิ่งมีชีวิต ในสวนแห่งนี้ตลอดไป ก็จบเพียงแค่นี้ละค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ part หน้านะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เพื่อนได้ดูเยอะๆด้วยนะคะ บายค่ะ